รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้นะคะนุ่นพามาอยู่ที่นี่ค่ะ งาน Eco Village ซึ่งงานนี้นะคะเกิดขึ้นจากการรวมตัวของกลุ่มดีไซเนอร์ซึ่งเป็นคนไทยนะคะ เป็นดีไซเนอร์ที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในชื่อกลุ่ม Eco Design ไทยๆ Import มาจากเชียงใหม่เจ้า แบรนด์นี้เขาดังนี่ค่ะ จากยางรถยนต์ค่ะ แล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์งานเนียบมาก อันนี้ดังมากเลยนะในหมู่วัยรุ่นผู้ชาย หรือว่าคนทำงานออฟฟิศชิคๆหน่อย นี่ค่ะ อันนี้เป็นจริงๆเป็นที่รองแก้ว แต่ว่าตรงนี้ผลิตจากไม้คอกนะคะ แล้วก็มีแปะแม่เหล็กข้างหลังได้ด้วย ไว้แปะนี่เป็นเครื่องประดับ วางแก้วน้ำก็ได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืนวันศุกร์ที่มีความสุขกับ พราวไนท์ค่ะ วันนี้สังเกตไหม เรายกตลาดเขาเรียกว่า Eco Market มาที่นี่เลยเห็นไหมเราจะอลังการงานสร้างหน่อย
แน่นอน เราสองคนเล็งไว้หลายชิ้นแล้วค่ะว่าจะช็อปให้กระจายเลยวันนี้
จริงๆบอกคุณผู้ชมเลยว่าสืบเนื่องจากคุณนุ่นนี่แหละ คุณนุ่นมานำเสนอบอกว่านี่นะเรื่องของ
อืม
Eco Market พี่ตั๊กกับพี่เปิ้ลเนี่ยต้องหูยมันมีของดีๆ
พลาดไม่ได้อืม
เรื่องราวของสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ว่าเจ้าของโปรเจกต์ไปไหนคะ
เจ้าของโปรเจกต์น่ะเขาหนีตามผู้ชายไปแล้วพี่
ฮะ
มีคนแอบกระซิบมา
จริงเหรอ อ้าวแล้ว
อืม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
สวัสดีวันนี้วันนี้
อ้าว
สวัสดีค่ะ
เขาบอกพี่ว่าหนีตามหนุ่มไปทำไมมาคนเดียว
คุณ คุณควรจะแก้ข่าวด่วนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้หนีไปหยิบของมาอวด
อะไรจ๊ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้ที่ติดจักรยานค่ะชื่อ
เขาติดจักรยาน
อ่า
Reflector เป็นวัสดุข้างในเป็น พี พีสามารถเอามารีไซเคิลได้
อ่า
อ่า
อ๋อ
จริงๆ อย่างที่เราเห็นนี่คือสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเยอะแล้วสวยมากเป็นของคนไทยแท้ๆเลย
อ๋อ
แล้วเขาขายไหมวันเนี้ย
ค่ะ ขาย
เอออยากได้คันไปหมดแล้วมือ
ผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เปิ้ลเปิ้ลช็อปกันก่อนบอกพี่ตั๊กรอให้เปิดรายการก่อนเดี๋ยวเราช็อปกระจายแต่อย่าพึ่งนะพี่
ทำไม
ขายของสักขนาดนี้ให้เครดิตคนเดียวไม่ได้พราวไนท์ค่ะขอต้อนรับนะคะคุณท๊อปพิพัฒน์อภิรักษ์ธนากรค่ะ
ก็จงพราววาวพราวสักดาวดังดวงดาวที่สงคราม
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาน่าเอ็นดูนะเขาไหว้กัน
ปกติเป็นพี่นะพี่ไม่ไหว้นะ
ควร ควรต้องไหว้ ไม่เขาต้องไหว้
นะฮะ
ไหว้ทำไมพี่
สามีให้ตังค์ก็ต้องไหว้เขาจะได้ให้เพิ่มทุกเดือนไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมต้องเป็นคนไหว้
พี่
เพราะว่านี่อยู่ในตำแหน่ง
เออ
ซี อี โอ
เหรอ
ผมตำแหน่งดีไซเนอร์ในบริษัทฮะเจอก็ต้องแบบ
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีทักทาย
น่าเอ็นดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นทางการหน่อยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าคู่นี้เนี่ยเขาฟลุงฟลิงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่
มาตั้งนานแล้ว
นานแล้วเขาพูดถึงท็อปบ่อยมาก
ครับ เหรอฮะเป็นทางที่ดีหรือไม่ดีครับ
ด
ดี
อ๋อีดีแล้วฮะ
แหม
อ๋อโอเคสบายใจ
เพราะคนเขาคบกันเขาก็ต้องพูด
ฮะ
น
ดีๆไม่ดีเดี๋ยว
ครับ
ะ
ค่อยหลังม่านไปตีกันเอง
เออ ตี
อ๋อ
วันนี้เดี๋ยวได้คุยแน่นอนเรื่องของคนคู่นี้แต่ก่อนอื่นถามท็อปเรื่อง Eco Market มันคืออะไร
เป็นการรวมตัวกันของกลุ่ม Eco Design ไทยๆ พวกเราตั้งกลุ่มกันขึ้นมาฮะเพื่อที่หนึ่งคือช่วยเรื่องการประชาสัมพันธ์สองคือช่วยเรื่องการขาย
อืม ค่ะ อ่า
คือสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ Eco Design ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันเดี๋ยววันหนึ่งมันจะกลายเป็นแค่แบบเทรนด์ประเดี๋ยวประดาวแล้วก็หายไป
ความแจ๋วของกลุ่มนี้ก็คือเขามีความเป็นไทย
อืม
อืม
คือเป็นคนไทยเป็นเจ้าของดีไซเนอร์เป็นคนไทย ดังนั้นมันเป็นความภาคภูมิใจว่าคนไทยสามารถทำสินค้าดีไซน์เก๋ๆ
อืม
สู่ตลาดโลกได้
โอ้นะเอออันนี้น่าสนับสนุน
ไม่และที่สำคัญคือเมื่อกี้ที่ท็อปพูดมาบอกว่าเนี่ยไม่อยากให้มันหายไปอันนี้สำคัญ
ฉะนั้นเดี๋ยวผมอยากจะพาพี่ๆทั้งสองคนเดี๋ยวไปเดินดู
ดูกันหน่อยนะ
ไปทัวร์ไปทัวร์
ฮะว่า
เออ
ตลาดเหมือนไปเดินตลาดกัน
สินค้าเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างเอาแนะนำ
อันนี้เป็นกระดาษเหลือใช้อะค่ะก็คือนำเศษกระดาษที่เหลือใช้แล้วมาแปลงร่างเป็นตุ๊กตา
อ๋อ แปลงร่างเป็นตุ๊กตาโอ้น่ารักเชมีน้องหมาน้องแมวมันเป็นไงคะ
มันคือวิธีการทำเหมือนเปเปอร์มาเช่ครับที่ตอนเด็กๆเราเคยทำฮะฉีกกระดาษอันนี้เขาก็ฉีกกระดาษ
สมัยเด็กๆอืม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 
ทำตั้งแต่ไซส์เล็กๆแบบนี้เลย
เหลือใช้มาแปะ
ค่ะ
อ๋อนี่เล็กๆก็มี
ลาบราดอร์เนี่ยจะเป็นเครื่องหนังที่เราลด pattern การตัดเย็บเพื่อที่ลดพลังงานลงแล้วก็หนังเนี่ยคือมันมีวิธีการผลิตหลาย ๆ แบบ คือเราใช้วิธีการที่เป็น
อ๋อ
low chemical ทำอะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงเป็น re Labrador เป็นหนัง recycle
ค่ะ
ใช่ฮะ
ตรงนั้นได้เลย
แบรนด์นี้ดีไซเนอร์ได้ข่าวว่าหน้าตาดีอยู่ค่ะ
เหรอไหนล่ะมาหรือเปล่าล่ะ
แบรนด์โอ
โอ้ผมเนี่ยแหละฮะ
ว่ากันนี่แหละ
ท็อปนี่เอง
อวยกันเองนี่แหละ
เออแล้วอันนี้มี
ฮะ
คอลเลกชันใหม่ใช่ไหมคะคุณท็อป
อะไรบ้างคะอย่างอื่นอันนี้เป็นอะไร
คือเป็น hemp ฮะหรือว่าใยกัญชง
พี่รู้ไหมผ้าใยกัญชงนะมีข้อดีหลายอย่างมาก
คือ
ให้ความอบอุ่น
อุ่น
กันแสงแดดกันกลิ่น
ใช่กัน
สมมุติว่าทำเป็นรองเท้าเนี่ยเท้าไม่เหม็นนะพี่
โอ้จริงเหรอ
เพราะมันจะไม่มีกลิ่นอับฮะ
โอ
อืม
้
แล้วตัวนี้มันแข็งแรงทนทานแล้วมันออร์แกนิก
ใยกัญชง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตอนปลูกคือว่าเวลาปลูกกัญชงเนี่ยฮะ
ใช่
อ่ะ
ห้ามใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีเลย
โอ้นี่ดีมาก
คือเครื่องเขียนของเราเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ส่งเสริมให้เราใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่ามากขึ้น อย่างตัวนี้เป็นตัวต่อดินสอค่ะ ตัวนี้เป็นพลาสติก ที พี อี ค่ะ ผสมยางนิดนึงทำให้สัมผัสเนี่ยมันนุ่มมือ
จะไปต่อดินสอเขียนคิ้วหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้
พูดประโยคนี้แน่นอน
ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเอาดินสอเขียนคิ้วแทนแล้วกัน
ค่ะ
Concept Tree จะเน้นเกี่ยวกับสินค้าจากธรรมชาตินะคะ แต่อันนี้จะเป็นเส้นใยจากขวดน้ำพลาสติกค่ะ
อ๋อ
ก็คือผ่านกระบวนการนะคะ
อ๋อผ่านกระบวนการ
แล้วกลับมาเป็นเส้นใย
แทนที่ถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยเราจะใช้ผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายหรือว่า cotton วิธีการในการปลูกฝ้ายเนี่ยมันใช้น้ำเยอะที่สุดเลย วัสดุที่มันเหลือใช้แล้วอย่างเช่นขวด พี อี ที มารีไซเคิลมันก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
เห็นไหม Good luck ชื่อดี
ชื่อเป็นสิริมงคล
สิริมงคลมากมัน good luck อะไร good luck บ้างคะ
ส่วนใหญ่เป็นของใช้นะครับ วัสดุเนี่ยมันมาจากตัวเดียวกับป้ายกางเกงยีนที่เราซักไม่ขาดนะครับ แต่ว่าเราผ่านการคิดค้นให้มันเอามาทำให้เป็นขึ้นรูปเป็นของใช้ต่างๆ ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าของเราเนี่ยเราเรียกกระบวนการการทำงานของเราว่า semi-craft พึ่งเครื่องครึ่งหนึ่งแล้วก็คนทำงานครึ่งหนึ่ง
Friend Star จะเป็นเครื่องประดับที่ทำมาจากลูกปัดกระดาษค่ะ กระดาษนิตยสารแล้วสีก็เป็นสีของนิตยสารเองเลยค่ะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็จะมีสินค้าตัวอื่นที่ทำจากกระดาษเช่นเดียวกันค่ะ เราอ่ะเป็นองค์กร เอ็น จี โอ ค่ะ ชื่อว่า Friend International และที่นี้เราทำงานกับเด็กด้อยโอกาสในชุมชนตามท้องถนน แล้วสินค้าเหล่านี้ค่ะ เราฝึกให้ผู้ปกครองของเด็กเหล่านั้นนะคะได้ทำได้เรียนรู้แล้วก็นำออกมาขาย เงินก็จะกลับไปสู่เขาอีกทีหนึง
ได้ช่วยเขาด้วย
ใช่
เราเป็นโรงงานไม้ซึ่งทำงานมากว่า สี่สิบ ปีนะฮะ และตอนนี้ในธีมของ Eco ที่เราทำงานอยู่เนี่ยก็คือเป็นการเอาเศษไม้มาทำเป็นงานที่มีดีไซน์เกิดขึ้น ไม้มันจะเป็นเศษซึ่งมีขนาดไม่เท่ากัน เพราะงั้นเราพยายามทำให้มันมี variety ของขนาดเพื่อที่จะใช้เศษให้ได้เยอะที่สุดครับ
แมสโมเซลค่ะ เป็นแบรนด์กระเป๋าผ้าไม้คอกก็คือเป็นวัสดุเดียวกับจุกวายเนี่ยแหละค่ะ
บ้านพี่มีเยอะเลยทีหลังไปเอานะ
ตัววัสดุผ้าไม้คอกเนี่ยค่ะ จะโดนน้ำได้ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยคือเป็นกระเป๋าที่น้ำหนักเบา
โอ้
ใช่
เบาจริงไหมต้อง
เบาจริงค่ะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะจริง ๆ แล้วในในกลุ่มเรามีประมาณ สามสิบ แบรนด์ ครับ แล้วก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้เข้ามารวมกลุ่มกัน แต่ว่าน่าจะเป็นปีหน้า ก็อีกหลายแบรนด์เลยครับ ก็จะมารวบรวมกันอยู่ที่นี่
อ่ะมาช่วยกัน คุณท็อปเนี่ยใครๆก็คงจะทราบว่าเป็นดาราพิธีกรนักแสดงอะไรต่างๆนะคะ แต่ในช่วงประมาณ สิบ ปีมาเนี่ยมาจับในเรื่องของการออกแบบนะคะ อนุรักษ์และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เขาบอกว่าเขา love มาก love a lot พี่ รักแท้
เขาเขาจะรักแท้ในเรื่องการงาน แต่วันนี้พราวไนท์จะมีหรือจะปล่อยเข้าไปไม่มาพูดถึงรักแท้ในเรื่องสาวที่หนีตามเข้าไปอะพี่
ยังไม่หนียังไม่หนี
ยังเหรอยังเหรอ
เนี่ยจิ้มไว้เนี่ยยังไม่หนีเดี๋ยวต้องเล่าเรื่องนี้ด้วยนะ
พี่เปิ้ลดูแบบจริงจังมากเลยนะวันนี้
พี่ก็ชงชงมันต้องให้สำเร็จด้วยนะวันนี้ไม่ได้นะ
จริงๆต้องถามเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยทำรายการเป็นพิธีกรด้วยกันเราก็ไม่ค่อยเราไม่กล้าไปถามเรื่องส่วนตัว อันนี้สอดรู้สอดเห็น
โอ้ยพี่
แต่วันนี้จะสอดรู้เพราะว่าจะนำเสนอไปถามถึงคนอื่นด้วยถามให้คนอื่น
ใช่ วันนี้เนี่ยรับรองว่าคุณท็อปเนี่ยให้ล้วง ให้แคะ ให้แกะ ให้เกาทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้รู้แน่นอน
อีกสักครู่กับพราวไนท์ค่ะ
ก็จงพราว
ผมก็อยากจะให้นุ่นรู้ว่า ผมก็จะต้องทำเต็มที่ผมต้องออกไปเองอ่ะ
ก็เลยแล้วไปแจกด้วยหรือเปล่า
ผมไปกับนุ่นสองคนเนี่ยฮะก็ไปด้วยกันก็แจก สี่ร้อย ชุด
นุ่นอยากให้ฟังข้อสรุปของผลการวิจัยนี้เพราะนุ่นชอบมาก
สรุปว่าพอจบก็ได้แฟนมาหนึ่งคน
ขอบคุณแม่
ตรงนี้แหละ
ขอขอบคุณ
พราวพราว พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงสมปรารถนา